สวัสดีครับผม เอ ที เค เสกบ้านซับวันนี้จะมาผ่าประกอบท่อครับ ก็จะมีแป้นทางเข้าครับสองนิ้ว ไอ เหล็กกันรอยครับไอไดไทเทสองนิ้ว เชื่อมเต็มครับไอแป๊บห้าแถวครับ เจาะห้าแถว นี่ก็ใส่เข้าไปแล้วครับรอใส่ปลายอีกทีหนึ่ง นี่ครับใส่ปลายไปแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้ ผมว่าสวยนะเห็นเขาชอบเจาะปลายตรงนี้กันลองปลายมาไว้ข้างหน้าดู น่าจะเท่ดี รถนะครับ ขอเวลาใส่แป๊บหนึ่ง นี่ครับส่ง ต่อไปเราจะเริ่มประกอบไส้ข้างในกันแล้วก็อัดใยแก้ว แล้วก็ยิงลูกริเวตครับ ลูกริเวตที่ใช้เป็นลูกเบอร์สี่ทับห้าครับถ้าผมจำไม่ผิด อัดใยแก้วครับ กำลังใส่ไส้ อัดไส้เสร็จแล้วครับกำลังยิงลูกรีเวส ผมไม่รู้ผมเรียกถูกไหมนะผมเรียกรีเวส ครับใส่แป๊บข้างใน เรียบร้อยครับ อัดใยแก้วแล้ว เหลือติดป้ายกับยิงอันนี้ ครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ไปลองฟังเสียงนะครับเราก็ได้ทำการ ทำท่อเสร็จแล้วนะครับ ดูครับทรงท่อ ทรงมันจะแปลกๆนิดนึงครับ แปลกพอๆคนถ่ายคนทำนี่แหละครับ จะบ้ามแล้วทัวร์เนี่ย ฟังเสียงครับ เสียงแสบดากครับ